กลางวัน พิพิธภัณฑ์สุโขทัยดูเหมือนอาคารสมัยใหม่ธรรมดา แต่ในสายตาของฝุ่น ลู บาลโด และโชค มันคือเวทีของคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ดรไกรวุฒิผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ ยืนอธิบายพระพุทธรูปอู่ทองด้วยรอยยิ้มเรียบเฉย เขาพูดถึงตำนานคำสาปอย่างสบายใจ ราวกับอยากให้ทุกคนเชื่อในเรื่องนั้น ขณะเดียวกัน ลูใช้กล้องพิเศษ แอบถ่ายอักขระด้านหลังองค์พระผ่านตู้กระจก ส่วนฝุ่นกับโชค พบประตูลับซ่อนอยู่หลังตู้เอกสารในห้องเจ้าหน้าที่ บันไดหินเก่าลาดลงสู่ความมืด กลิ่นอับชื้นของอาคารโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พิพิธภัณฑ์ เริ่มชัดขึ้นทุกย่างก้าว คดีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องคำสาป แต่มันคือการใช้โบราณวัตถุและความเชื่อ เพื่อปกปิดแผนบางอย่างที่อันตรายยิ่งกว่าคำสาปในตำนาน กดติดตามสืบลับจับคดี แล้วไปตามสืบและไขคดีไปพร้อมกัน